สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel นายดกนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดซิงพร้อมกับประเดิมรถแอร์แปดริ้ว ครั้งแรกอีกครั้งในรอบ 15 ปีนะครับสำหรับเจ้า รถแอร์แปดริ้วขบวนที่ว่าเราหมายถึงขบวนรถชานเมืองหรือถ้าเป็นเมื่อก่อนจะใช้ชื่อว่าพิเศษชานเมือง ขบวนที่ 389 กรุงเทพไปฉะเชิงเทรานะครับเหตุที่บอกว่าเป็นรถแอร์ในรอบ 15 ปีเนี่ยจริงๆแล้วเจ้ารถพิเศษชานเมืองก็เคยมีรถปรับอากาศวิ่งให้บริการ แต่นับตั้งแต่การมาของนโยบายรถไฟฟรีจากภาษีประชาชนก็ทำให้รถแอร์ห่างหายไปจากสายแปดริ้วนานหลายปี ปีนี้ปี 2566 ภายใต้การกลับมาของขบวนรถพิเศษชานเมืองจะมีตู้แอร์อย่างน้อย1ตู้ให้บริการประชาชน และคิดค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 20 บาทไปจนถึง 40 บาทสำหรับสุดสายก็คือราคาเหมือนเดิม ตั้งแต่สมัยเป็นรถพิเศษชานเมืองนั่นเองครับ โอเคครับ ส่วนรีวิวและก็วิธีการซื้อตั๋ว ส่วนวิธีการจะซื้อตั๋วรถแอร์นั้นทำยังไง ไปชมพร้อมๆกับนายดกได้เลยครับหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ ส่วนสำหรับใครที่คิดจะซื้อตั๋วรถแอร์ด้วยเจ้าเครื่อง TVM หรือเครื่องคีย์ออกตู้สีแดงอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะบอกล่วงหน้าได้เลยครับว่าเสียใจด้วยนะครับ เพราะไม่สามารถซื้อตั๋วตู้แอร์ได้จากตู้นี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง ซึ่งขบวนรถ 389 390 เนี่ยจะออกเวลาเที่ยง 10 นาที แต่บนหน้าจอนี้จะไม่แสดงขบวน 389 กับ 390 แต่อย่างใดนะครับ ก็เสียใจล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ อย่าว่าแต่รถแอร์เลยครับที่ซื้อไม่ได้ ตั๋วรถธรรมดา หรือตั๋วรถชั้น 3 ของขบวน 389 ที่ออกเที่ยง 10 ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันครับทำไงครับ ไปซื้อที่ เคาน์เตอร์ขายตั๋วนี่แหละครับ โอเค หลังจากที่เราไม่สามารถซื้อตั๋วผ่านตู้ TVM ได้เนี่ย เราก็ต้อง รอคิวซื้อตั๋ว นะครับผม ส่วนจะเป็นยังไงไปชมกัน แปดริ้วครับ
ไปกี่คน
2 คนรถแอร์ครับ
บัตรประชาชน
บัตรประชา
วันนี้ไม่มีอ่ะ
อ้าวเหรอ
389วันนี้ไม่มีตู้แอร์มีแต่ตู้พัดลมมันไม่พ่วงเข้ามาคือยังไงเนี่ย สรุปว่ามีไม่มีวะเนี่ยไอ้389เนี่ยโทรถามใครได้ ไม่มีใช่ไหม มันไม่มีตู้แอร์สิ อ๋อ โอเค รู้แล้ว 80 บาท เรียบร้อย
ครับผม สำหรับตั๋ว รถแอร์ แปดริ้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการ book ระบุที่นั่ง ระบุตู้ชัดเจนคล้ายๆกับรถเร็วรถด่วนโดยพิเศษและก็รถนำเที่ยวทุกประการเลยนะครับ ก็จะเป็นขบวน 389 จะขึ้น status ว่าพิเศษโดยสารจะไม่ใช่ขบวนรถชานเมืองปกตินะครับ กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราเวลาเดิมครับเที่ยง 10 ไป ถึงแปดริ้วบ่ายโมงครึ่ง ชั้น 2 62 ที่นั่ง คันที่ 2/1 ที่นั่ง 16 ค่าโดยสารสุทธิ 40 บาทครับผม แต่ผมมี 2 ใบนะครับ ก็จะเป็น 80 บาทนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ บริเวณชานชาลาของสถานีหัวลำโพงแล้วนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปเราจะต้องรอรถไฟขบวน 389 กรุงเทพฉะเชิงเทราเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังฉะเชิงเทราแล้วก็ ถ่ายรีวิวรถแอร์แปดริ้วครั้งแรกในรอบ 15 ปีกันนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ชมพร้อมๆกับนายดกได้เลยครับ ตอนนี้ขบวน 389 ก็เข้าเทียบ ชานชาลาที่ 9 นะสถานีหัวลำโพงแล้วนะครับ โดยจะจอดรอ รับผู้โดยสารมุ่งหน้าแปดริ้วต่อไป นะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟขบวนนี้กันครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังขึ้น รถไฟขบวน 389 เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปแปดริ้วนะครับ โดยตู้นี้ก็จะเป็นตู้พัดลมนะครับ จะ มีตู้พัดลม 3 ตู้ แล้วก็ตู้แอร์ 1 ตู้ เป็นตู้พิเศษ ให้บริการ สำหรับเป็นทางเลือกให้กับใครที่ต้องการความสะดวกสบายมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถแอร์กัน นี่ครับผมตู้นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่งที่ 15 และก็ 16 นะครับ สำหรับที่นั่งของ นายดกและก็ผู้ติดตามก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่ 15 และก็ 16 โดยจะเป็นหมายเลขตู้ 2109 ครั้งนี้โชคดีมากครับ เป็นตู้ที่แอร์เย็นใช้ได้เลยตามมาตรฐานเด้ถึงแม้ว่าอากาศภายนอก จะมีอุณหภูมิสูงก็ตามแต่นะครับสำหรับที่นั่งชั้น 2 ATR ก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เคยรีวิวไว้ในช่องนายดกนี่แหละ เดี๋ยว จะแปะลิงก์ไว้ให้มุมบนขวามือนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไป ตู้แอร์กัน สำหรับทางด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น ห้องน้ำส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศ ก็จะเป็นตู้ แอร์สำหรับเครื่องแอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปสำรวจห้องน้ำกัน สำหรับห้องน้ำก็ ธรรมดาตามสไตล์รถดีเซลราง บ้านเรานะครับ ก็จะมีชักโครก ซิงค์ล้างหน้า สายฉีดตูด แล้วก็หน้าต่างพร้อมทั้ง กระจก แล้วก็หลอดไฟตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องโดยสารของ รถแอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถูกมากเลยครับสำหรับค่าโดยสาร 40 บาท ได้นั่งรถแอร์เย็นฉ่ำใน ช่วงอุณหภูมิกลางวันที่ร้อนระอุ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ รถไฟขบวน 389 ออกจากหัวลำโพงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวบรรยากาศสองข้างทางเพื่อเป็นการฆ่าเวลาตั้งแต่หัวลำโพงไปจนถึงแปดริ้วกัน ส่วนจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
5.6 โอเค ขอบคุณครับ
สำหรับรถไฟขบวนนี้วิ่งมาไม่นานนักก็ถึงสถานีมักกะสันแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ในภายหลังนะครับว่ารถไฟขบวน 389 และขบวนที่ 390 หรือขบวนที่มีรถปรับอากาศ หรือขบวนที่ผมนั่งในขณะนี้สำหรับในเส้นทางกรุงเทพฉะเชิงเทรานั้นจอดที่สถานีไหนบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้ในตอนหลังนะครับ ส่วนใครที่ขึ้น รถไฟขบวนนี้ที่พญาไทหรืออโศกหรือที่หยุดรถต่างๆ ก็สามารถซื้อตั๋ว รถแอร์ได้บนรถเลยนะครับ เพียงแค่แสดงบัตรประชาชนให้พนักงานห้ามล้อหรือพนักงานตัดตั๋ว สำหรับ ตู้แอร์และก็ขบวนนี้อย่างที่บอกครับ ไม่สามารถซื้อตั๋วได้ผ่านตู้ TVM หรือตู้ขายตั๋วอัตโนมัติสีแดงตามสถานีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถแอร์และรถพัดลมครับ และรวมทั้งไม่สามารถจองตั๋วผ่านแพลตฟอร์ม D-Ticket ได้ โดยหากจะเดินทางสามารถซื้อตั๋วได้โดยตรงที่เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋ว เท่านั้นนะครับ โดยขึ้นที่ไหนซื้อตั๋วที่นั่นได้เลย ในวันเดินทางครับผม สำหรับบรรยากาศภายในรถปรับอากาศคันนี้ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีที่นั่งค่อนข้างหลวม อาจจะยังไม่เต็มตู้นะ เท่าที่กะด้วยสายตา ก็อาจจะมีผู้โดยสารประมาณ 70-80% ของจำนวนที่นั่งทั้งหมด 62 ที่นะครับ ข้ามมาที่ฝั่งรถไฟชั้น 3 บ้าง บรรยากาศก็จะหลวมๆคล้ายๆกับรถแอร์นะครับ เนื่องจากว่ารถไฟขบวนนี้ออกจากหัวลำโพงตอนเที่ยงและวันที่ถ่ายเป็นวันธรรมดาก็จะมีบรรยากาศหลวมๆสักนิดหนึ่ง รถไฟวิ่งมาไม่นานนักเราก็จะถึงสถานีหัวตะเข้แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตลอดทางที่รถไฟขบวนนี้รับส่งผู้โดยสาร เกือบทุกสถานีก็จะมีผู้โดยสารลักไก่บ้าง หรือมาขึ้นตู้แอร์บ้างเป็นระยะระยะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตัดตั๋วหรือ ภาษารถไฟจะเรียกว่าพนักงานห้ามล้ออาจจะเชิญผู้โดยสารไปที่ตู้ชั้น 3โดยรถไฟขบวน 389 กรุงเทพฉะเชิงเทราออกจากสถานีหัวลำโพงเวลา 12:10 น.ถึงสถานีชุมทางฉะเชิงเทราเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ และก็ตีกลับเป็นขบวนรถ 390 ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราเวลาบ่าย 2:05 น.ถึงสถานีหัวลำโพงเวลาบ่าย 3:25 น.ครับ ส่วนค่าโดยสารรถแอร์หรือตู้แอร์ที่ผมนั่งณขณะนี้จะคิดตามอัตราขั้นบันไดนะครับ โดยจะเริ่มต้นค่าโดยสารอยู่ที่ 20 บาทไปจนถึง 40 บาทก็จะเหมือนกับ ราคาเมื่อ 15 ปีที่แล้วทุกประการเลยนะครับผม แต่ก็ต้องยอมรับข้อเสียของตู้แอร์รุ่นนี้นะครับ เวลากลางวันส่วนมากตู้แบบนี้จะสู้แดดไม่ค่อยไหว จนได้ฉายาที่เราเรียกกันเล่นๆว่าเตาอบเคลื่อนที่ไปอีกหนึ่งรุ่นเลยล่ะครับ ในขณะที่กลางคืนตู้แบบนี้ก็คือตู้แช่ชั้นดีเลยล่ะครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลากลางคืน หลายคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนาวจับใจจนชนิดที่ว่าผ้าห่มสองผืนบนรถไฟที่เขาแจกอาจจะเอาไม่อยู่กันเลยทีเดียว ส่วนข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เท้าแขนบริเวณด้านข้างที่นั่งค่อนข้างต่ำมาก ไม่ค่อยรองรับกับสรีระของมนุษย์เท่าไหร่ทำให้เรานั่งไม่ค่อยสบาย แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เบาะรุ่นนี้ปรับเอนได้มาก เอนได้เกือบอีกนิดนึงก็คือจะเอนราบจนแทบจะนอนเลยล่ะครับ สำหรับรถไฟขบวน 389 390 จะจอดรับส่งที่สถานีไหนบ้าง ก็ไปดูตามภาพนี้ได้เลยครับ โดยการกด pause และก็ลองอ่าน รายละเอียดตามรูปภาพนี้ได้เลยครับผม สำหรับตอนนี้ก็เริ่มมีผู้โดยสารยืดเส้นยืดสายก่อนเข้าสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นรีวิวการเดินทางของ รถแอร์แปดริ้วในรอบ 15 ปีนะครับ กับขบวน 389 กรุงเทพฉะเชิงเทราก็จะมีภาพรีวิวประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เราก็ถึงสถานีชุมทางฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรีวิวรถ ปรับอากาศกรุงเทพฉะเชิงเทราในรอบ 15 ปีนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็จะมีคลิปประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงรถไฟขบวนนี้กันครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็น ทริปสิ้น ก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับ ของทริปนั่งรถไฟ ดีเซลรางปรับอากาศกรุงเทพแปดริ้ว 40 บาทในรอบ 15 ปี ของขบวนนี้นะครับ ก็หวังว่าใครหลาย ๆ คนจะชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปรถแอร์แปดริ้ว 40 บาทในรอบ 15 ปีนั้นก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าใครหลาย ๆ คนที่ดูคลิปนี้จะชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยล่ะเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปของนายดกในคลิปต่อๆไปครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นายดกก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ในการทำคอนเทนต์ต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นายดกยังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายเลยรอให้ทุกท่านได้รับชม และก็อย่าลืมไปรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นายดกก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เข้าอ่ะตอนเช้าอ่ะ